ฮัลโหลจานได้ยินผมไหมฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะโทรศัพท์ผมต้องมีปัญหาแน่ๆครับรอสักครู่นะคะตัวเครื่องและสัญญาณไม่มีปัญหานี่คะยอดค้างชำระก็ไม่มีค่ะขอบคุณครับยินดีให้บริการค่ะได้ยินผมไหมจาน คอสวัสดีค่ะโทรศัพท์ผมเสียแน่ๆครับมีคนรับสายแต่ผมไม่ได้ยินเสียงตอบกลับมาทุกอย่างปกติด,ดีนีคะเดี๋ยวดิฉันจะลองโทรเข้าเครื่อ,องคุณดูนะคะจากดีแท็คอ์เซอร์สวัสดีค่ะได้ยินชัดเลยครับผมคุณทำไงดีลองใช้วิธีนี้ดูไหมคะ ถึงว่าคุณจะไม่พูดคำนี้ซะแล้วจีแทคห่วงใหญ่ใส่ใจให้บริการเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้น